สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ submerse ครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หกแผ่น แผ่นโพลีครับ สวนคุณพรครับ ตอนนี้ได้ติดตั้ง เสร็จ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผม เหลือทำแท้ง ครับผมนี่คุณพรเจ้าของสวนครับ ยืนกลางร่มแล้วนี่ คุณพรครับผม ตอนนี้ คุณพรครับ พอใจกับผลงานไหมครับ จาก พีเอส
ค่ะสวยมากเลยค่ะ
ซี Oil S
สวยมากเลยค่ะ
ครับผม
ถูกใจค่ะ ถูกใจ
ครับเนี่ยคุณพรบอกถูกใจครับอ่า submerse พัน หนึ่งร้อยวัตต์ครับ ครับผม จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell นะหนองโนใต้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ครับผม ครับ นี่ครับ อ่าแผ่นหกแผ่นครับ โครงสร้างแข็งแรงครับผม หกเสา เสาหกต้น ครับผม ดูโครงสร้างครับผม
บอกด้วยเนี่ยใส่นี่ด้วยเนี่ย มันคงแข็งแรงถาวร
ครับ อ่าคุณพรให้ใส่อ่าเขาเรียกอะไรนะยาหินยาหิน ท่อยาหิน ครับ นี่ครับ อ่า นี่ครับ อ่ากล่อง submerse ครับผม พันห้าร้อยวัตต์ ไอ้พันหนึ่งร้อยวัตต์ครับผม จากหจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell นะหนองโนใต้ครับผม นำโดยนายชูชาติผู้ดีครับผม เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด สาม สาม ห้า ครับ ขอบคุณคุณพรครับที่ให้ความไว้วางใจ
ค่ะ
หจก พี เอส ซี Oil and Solar Cell นะหนองโนใต้ครับ ขอบคุณครับผม
ค่ะยินดีค่ะ